สาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คอเลสเตอรอลมันสูง
อ่ะ
คือความเครียดครับ
เลอ
ใช่คือความเครียด
อ๋อคือความเครียดอ๋อ
คือความเครียดครับพี่ตั๊กปกติพอเวลาเราเครียดเนี่ยเครียดแล้วเนี่ย ร่างกายเราจะสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อ support ความเครียดแล้วไอ้ฮอร์โมนเหล่านี้ มันใช้คอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้น พอเครียดปุ๊บร่างกายอยากสร้างฮอร์โมนเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยร่างกายก็เลยสร้างคอเลสเตอรอลเยอะขึ้นเพื่อหวังว่าคอเลสเตอรอลเหล่านี้มันจะเปลี่ยน ไปเป็นฮอร์โมนมา support เรา
การออกกำลังกายช่วยไหมเรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยที่บอกว่านอกจากความเครียดเรา
ช่วย
ไปแก้ด้วยการออกกำลังกายได้ไหมที่ว่ามันมาจากตัวเองเนี่ย
ถ้าในคนเครียดสมมติว่าในคนที่เครียดเนาะการออกกำลังกายเนี่ยถ้าออกกำลังกายเบาๆโอเคแต่ถ้าออกกำลังกายหนัก
ก็เครียดอีกนะ
มากๆเนี่ย มันก็เครียดอีกนะมันเป็นความเครียดทางกายถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องคอเลสเตอรอลเนาะเฮ้ยทำไมเรากลัวคอเลสเตอรอล เรากลัวคอเลสเตอรอลมันจะไปอุดหลอดเลือดถูกไหมอุดหลอดเลือดหัวใจอุดหลอดเลือดสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดพอมี
ค่ะ
budget นะ ลองตรวจเพิ่มเติมกันอีกสัก3อย่างสิ